สวัสดีครับ วันนี้ท็อปจะพามาดูนะครับคอร์สเรียนฝังสีปากนะครับกับอาจารย์ท็อปนะครับที่ Top Eyebrow ครับสิ่งที่คุณจะได้รับในคลาสนะครับคืออะไรการสอนเทคนิคต่างๆนะครับในเรื่องของ Nano Angel Lips หรือว่าในส่วนของคอร์สเรียนนะครับพิเศษก็คือเทคนิค Soft Lip เนาะเราจะเน้นในเรื่องของการแก้ปากคล้ำเทคนิคการผสมสียังไงให้ได้แบบฉบับของ Top Eyebrow นะครับลงมือทำจริงทุกๆขั้นตอนนะครับไม่ใช่แค่นั่งดูอาจารย์อย่างเดียวนะนักเรียนนะครับจะต้องทำทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการลงเข็มนะครับที่แผ่นหนัง หรือว่าการแบบวาดรูปลงกระดาษนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ได้ผลงานที่ตรงตามฉบับของอาจารย์ท็อปนั่นเองครับและในคลาสเรียนนะครับจะมีเครื่องให้เราทดลองใช้นะครับหลายรุ่นเลยนะครับเพราะว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีมือหรือว่ามีน้ำหนักมือที่มันไม่เหมือนกันนะครับเราต้องการให้นักเรียนเนี่ยใช้เครื่องที่เหมาะแล้วก็ถนัดมือมากที่สุดนะครับเรียนแบบลงลึกนะครับพร้อมกับฝึกให้ได้ผลลัพธ์จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ผ่านจะต้องสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับได้คำแนะนำในเรื่องของการเปิดร้านด้วย ในเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารต่างๆ การขอใบอนุญาตนะครับและทุกๆอย่างนะครับที่ระบบของหน้าร้านนะครับมีก็อาจารย์สามารถที่จะแนะนำได้ทั้งหมดเลยครับเรียนจบแล้วสามารถกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งได้ฟรีนะครับในคลาสเรียนครั้งต่อไปนะครับสามารถที่จะมาทบทวนกับเพื่อนได้ หรือว่าสามารถนัดส่วนตัวกับอาจารย์เพื่อที่จะมาดูเคส หรือว่าเอาหุ่นมาลงได้นะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับคอร์สเรียนนะครับจะเปิดสอนทุก สามถึงหก เดือนนะครับรอบหนึ่งเนี่ยจะมี สามถึงสี่ คนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะมีคอร์ส ไพรเวท นะครับสำหรับการเรียนตัวต่อตัวสำหรับคนที่อยากเน้นตัวต่อตัวโดยเฉพาะนะครับสนใจจองรอบคอร์สเรียนนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทักแชทที่ Top Eyebrow ไว้ได้เลยนะครับ